มารยาทเหลือน้อย บ่ายโมงเมื่อวานนี้ ชีพจรลงล้ออีกตามเคย งานแรกที่ไปคือ ฌาปนกิจศพบิดาของญาติธรรม ที่วัดลาดปลาดุกนนทบุรี ต่อจากนั้นเป็นงานที่สอง ไปวัดมกุฏกษัตริยาม ไปฟังสวดศพหลวงตาหมอสวิทย์ งานนี้คณะสงฆ์ที่เขาใหญ่ ที่เคยจำพรรษาอยู่ด้วยกัน กับพ่อแม่ครูอาจารย์นานหลายปี นัดรวมตัวกันมา ซึ่งท่านเหล่านั้นและเรา ก็ไม่ได้เจอกันหลายปีแล้วด้วย เราเลยถือโอกาสไปพบกันเสียหน่อย ก่อนที่จะไม่ได้พบกัน ก็ใครจะไปรู้ว่าวันพรุ่งนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับเรา หรือกับใครบ้าง ด้วยการเดินทางแต่ละครั้งนั้น เราสังเกตดูไม่พลาด ในเรื่องรถช้าขับแช่ขวาโดยไม่สนโลก เรานั้นไม่อยากจะนับว่ามันมากแค่ไหน ในการเดินทางแต่ละครั้ง เพราะมันมากทุกเส้นทางนั่นเอง จนขี้เกียจจะนับ อันว่ามารยาท เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนกันหมด หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ตามโรงเรียน เขาเลิกสอนกันแล้ว ทุกครั้งที่เดินทาง พอเราเห็นรถคันหน้าขับช้าแช่ขวา เราในฐานะผู้โดยสารที่ดี จะไม่ดูดายทุกครั้ง ต้องคอยบอกว่าทางซ้ายว่างไปได้ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้คนขับเครียดมากนัก เดี๋ยวจะพาเราตกถนน ก็แก้ปัญหาง่ายๆไปเพียงเท่านี้ เพื่อให้มันจบๆไป คนขับจะได้ไม่ต้องไปเสียอารมณ์ บ่นด่าใครให้ใจเศร้าหมอง เราได้นำความไม่ใส่ใจ และความไม่เอื้อเฟื้อ ต่อกฎระเบียบบนท้องถนน มาพิจารณา เราเห็นว่าทุกอย่าง มันล้วนเกิดมาจากใจที่เห็นแก่ตัวทั้งนั้น หาใช่สิ่งอื่นใดไม่ ยิ่งนับวันความหน้าด้านเห็นแก่ตัว ยิ่งมากขึ้นทุกวันทุกเหตุการณ์ และทุกสถานที่ทุกวงการ ทั้งนี้น่าจะมาจากโลก นับวันคนยิ่งมากขึ้น ก็เมื่อมีคนเกิดมากขึ้น การแข่งขันกันก็จะมากขึ้นตามไปด้วย ทั้งนี้น่าจะมาจากกลัวจะไม่ทันเขา จึงเอาไว้ก่อนนั่นเอง ส่วนเรื่องผิดถูกเอาไว้ว่ากันทีหลัง ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่เราว่าน่าเป็นห่วง มากๆในอนาคต อันคำว่าหิริและโอตตัปปะ ถ้าขาดหายไปจากชาวโลก เราก็ไม่อยากจะคิดต่อไปเลยว่า โลกนี้จะมีสภาพเป็นเช่นไร จึงว่าความละอาย และความเกรงกลัวต่อบาปนั้น จงพากันรักษาเอาไว้ให้ดีเถิด จงอย่าให้หายไป จากจิตใจของเราทั้งหลายเลย เพราะบาปอกุศลและนรกนั้น มันชอบเกิดกับคนที่หมดหิริ และโอตตัปปะเสียด้วยสิ วัดพระธาตุโพธิ์ทอง สามสิบ ตุลาคม หกแปด